สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมครับ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมนะฮะฝากพี่ๆกดติดตาม Subscribe ช่องนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาอัปเดตครับ รวมถึงนะครับการสั่งซื้อเนี่ยง่ายดายมากๆ เพียงเพิ่มเพื่อนกันมาก่อนที่ Line แอดครับ ID Line ของทางร้านเหมือนเดิม @boonpitak @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนนะครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่โดนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนควอตซ์ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 9.44 กรัม ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยควอตซ์สีเขียวเม็ดใหญ่สวยมากๆเลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 65 เม็ด รวม 58 ตังขนาดแหวน 59 ราคาขายเพียง 27,500 บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ความพิเศษเนี่ยอยู่ที่การใช้ควอตซ์สีเขียวนะครับ ซึ่งเจียระไนเนี่ยได้อย่างดีมากๆก็คือจะเล่นไฟแล้วก็ตัวของควอตซ์เองนะครับ เขาก็จะใสมีประกายเฉดสีแบบนี้เลย รับรองเลยว่าใส่ขึ้นนิ้วนะครับ ดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามตระการตาแน่นอน ส่วนตัวเรือนเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเรือนแบบ เรียกได้ว่าแบบเรียบหรูนะครับ ก็คือใช้งานง่ายๆ ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็ไฟดี งานชิ้นนี้เน้นที่ตัวอัญมณีด้านบนนะครับ ให้ดูเด่นแล้วก็เห็นชัดมากๆ ถ้าพี่ๆชอบนะครับ แหวนชิ้นใหญ่ๆ แบบใส่หน้านิ้วแล้วก็ชอบพลอยไฟดีๆ CF เลยครับ แหวนเพชรแถวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.25 กรัม ประดับด้วยเพชร 5 เม็ดรวม 55 ตังค์หรือตกเม็ดละ 11 ตังค์นะครับ ขนาดแหวน 56 ราคาขาย 16,900 บาท คุ้มมากๆสำหรับราคานี้นะครับ กับเพชรเม็ดใหญ่แบบนี้ ตัวเพชรขาวไฟดีข้างในตำหนิน้อยมาในตัวเรือนนะครับ ที่ถูกออกแบบมาแบบใส่ง่ายๆ เขาจะทำนะครับแบบแหวนแถวซึ่งแหวนแถวแบบนี้นะครับ ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชาย แล้วก็พี่ผู้หญิงเหมาะมากๆกับการทำงานที่ใช้ความคล่องตัวนะครับ ถ้าพี่ๆเนี่ยชอบงานที่ใช้ได้บ่อยๆ แหวนวงนี้ต้นแนะนำนะครับ ตัวเพชรเนี่ยเขาอยู่ในสภาพดี การดีไซน์ก็คือจะนำเพชรมาเกาะหนำเตยนะครับ ฝังหุ้มเรียบร้อยดี ส่วนก้านแหวนก็แน่นหนาไม่บอบบางนะครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่เหมาะกับการใส่ติดนิ้ว ใส่ไปเลยใส่ลืมในทุกๆวันได้เลยสำหรับแหวนแถวนะครับ เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วเห็นไหมครับ ได้หน้ากว้างประมาณนี้ไม่เล็กนะครับสำหรับเพชรเม็ดละ 11 ตัง CF เลยครับ แหวนเพชรซีกเรือนทองข้าวหลามตัดงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.93 กรัม ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับ ขนาดแหวน 47.5 ราคาขายเพียง 11,900 บาท งานสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับแหวนเพชรซีกวงนี้ ตัวชิ้นงานนะครับ เขาจะอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้ ตัวเรือนทองเป็นงานเก่าแท้ๆเลย ด้านบนทำเป็นเรือนข้าวหลามตัด แล้วก็จะประดับด้วยตัวเพชรซีกนะครับ ตัวเพชรซีกเรียงชิด มีความละเอียดในชิ้นงาน ใส่ขึ้นหน้านิ้วนะครับ ก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวย แหวนวงนี้ย้ำอีกทีว่าขนาดแหวน 47.5 แต่สามารถปรับเพิ่มขนาดได้นะครับ เพิ่มขนาดละ 300 บาทสำหรับพี่ๆที่ต้องการปรับเพิ่มขนาดก็แจ้งต้นกับนิกได้เลย ความแวววาว ความเล่นไฟของเพชรซีกนะครับ มาในตัวเรือนทองแบบนี้ ใส่กับชุดอะไรก็สวย CF เลยครับ ต่างหูพัด 3 สีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 8.14 กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่า มรกตแซมเบีย แล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้าง 1.7 คูณ 2.0 เซนติเมตร ราคาขายนะครับ 21,500 บาท งานหวานมากๆเลยสำหรับงานทอง 3 สีแบบนี้ เหมาะกับการใช้งานนะครับ ได้กับหลายๆโอกาส ไม่ว่าจะเป็นงานทางการหรือกึ่งทางการนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาเป็นตัวเรือนทองงานเก่ามาในสภาพเดิมๆ สภาพดีครับ ตัวทับทิมพม่านะครับ ที่ประดับอยู่บนเรือนยอดเนี่ยเป็นทับทิมพม่าสีชมพู หวานฉ่ำมากๆหลังเบี้ย สวยจริงๆเลยสำหรับสีของทับทิมนะครับ แล้วก็ตัวเรือนที่ทำขึ้นรูปเป็นพัดเนี่ยก็คือใส่แล้วเต็มหูนะครับ เดี๋ยวเราเทียบขนาดกับ ตัวติ่งหูต้นกัน เนี่ยครับ เห็นชัดเลยนะครับว่าตัวทับทิมที่เป็นเม็ดยอดเนี่ยจะโดดเด่นออกมาเลย แล้วก็ขนาดของต่างหูเวลาใส่ขึ้น หูแล้วนะครับ ก็เป็นขนาดกำลังสวยไม่เล็กเลย CF ได้เลยครับ ข้อมือดอกไม้ไพลินงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 8.42 กรัมประดับด้วยไพลินความยาว 18.1 เซนติเมตร ราคาขายนะครับ 17,500 บาท น่ารักมากๆ แล้วก็หวานมากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือนถูกดีไซน์ออกมานะครับ ทำเป็นลายดอกไม้นะครับ เป็นแถว แล้วก็ตัวดอกไม้เนี่ยจะประดับด้วยไพลินสีน้ำเงิน สวยหวานเข้ากันมากๆกับตัวเรือนทองแบบนี้ครับ ใครใส่ก็ดูน่ารัก เวลาใส่ขึ้นข้อมือนะครับ จะได้หน้ากว้างประมาณนี้ ใส่เดี่ยวเฉพาะเส้นนี้หรือว่าจะใส่คู่กับข้อมือพลอย ข้อมือเพชรชิ้นอื่นก็ได้ งานดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้บ่อยๆเลย พี่ๆที่รักงานทองโดยเฉพาะงานหวานๆนะครับ ดีไซน์น่ารักน่ารัก เพื่อเพิ่มความหวานและเพิ่มความน่ารักให้กับตัวเรา เส้นนี้ต้นแนะนำเลย CF ได้เลยครับ ต่างหูห่วง3สีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 70% น้ำหนักรวม 18.78 กรัม ประดับด้วยทับทิมมรกต แล้วก็เพชรซี่แบบรองซับ หน้ากว้างนะครับ 1.8 คูณ 2.3 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 45,500 บาท งาน3สีนะครับ ที่เราไม่ค่อยเห็นกันถูกดีไซน์นะครับ ทำเป็นห่วงครึ่งหน้า แล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี แข็งแรงแน่นหนาทองเยอะนะครับ ตัวล็อกเขาจะทำเป็นตัวล็อกห่วงแบบโอเมก้านะครับ ตัวล็อกแบบนี้ก็คือแข็งแรงโดยเฉพาะถ้าพี่ๆนะครับเป็นคนที่ชอบต่างหูชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ชอบใส่ต่างหูห่วงล็อกแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ตอบโจทย์แน่นอน ชิ้นงานนะครับเขาจะ ถูกดีไซน์ขึ้นมาก็คือทำเป็นแถวโดยการใช้อัญมณีนะครับ ทั้งทับทิมมรกตแล้วก็ตัวเพชรซี่เนี่ยจัดเรียงเป็นแถวเรียงกันมาครึ่งหน้า แล้วก็ตัว ของตัวเรือนนะครับ เขาก็จะทำเป็นตัวเรือนทอง ซึ่งตัวเรือนทองแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เวลาใส่เนี่ยดูหรู ดูแพง ดูมีราคา ไม่ว่าจะไว้ใช้นะครับ ใส่ออกงานทั่วไปนะครับ ก็ทำให้โดดเด่น หรือแม้กระทั่งใส่ออกงานใหญ่ๆเป็นทางการนะครับ รับรองเลยว่าดูดีไม่เหมือนใครแน่นอนครับ สร้อยคอประดับช่อไพลินงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 11.18 กรัม ประดับด้วยไพลินไทยนะครับ ความยาวสร้อย 17 นิ้ว ราคาขายน่ารักมากๆ 35,500 บาท ราคาน่ารักดีไซน์โดนใจนะครับ ใช้งานได้บ่อยๆเลย ตัวเรือนนะครับ เขาจะเป็นตัวเรือนที่เป็นตัวเรือนสายทองแบบเรียบๆ แล้วก็จะเน้นความน่ารักของชิ้นงาน โดยการนำช่อไพลินนะครับ ที่ใช้ไพลินเนี่ยมาประกบขึ้นรูปเว้นระยะนะครับ ทำเป็นช่วงๆสำหรับแต่ละช่อเนี่ยก็กำลังสวย ไพลินที่ใช้เป็นไพลินไทย ส่วนสายสร้อยนะครับ เป็นสายสร้อยที่ ลวดลายของเขาเนี่ยเหมาะมากๆกับการใช้งานนะครับ เพราะว่าลายแบบนี้ไม่บาดคอ เป็นลายค่อนข้างจะเป็นลายแบนนะครับ ให้ความรู้สึกสบายเวลาใส่ แล้วก็ขนาดเวลาใส่ขึ้นคอนะครับ จะได้หน้ากว้างประมาณนี้ เป็นสายสร้อยเน้นความน่ารักเป็นหลักนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับชอบใส่งานแบบน่ารักน่ารักนะครับ งานแบบ เขาเรียกว่าไม่ต้องเยอะจนเกินไปนะครับ ต้องคิดว่าชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์พี่ๆมาในราคาที่คุ้มจริงๆ ได้ไพลินไทยอีกด้วย CF ได้เลยครับ ต่างหูทับทิมสตาร์ดิบประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.38 กรัม ประดับด้วยทับทิมสตาร์พม่าดิบนะครับ แล้วก็เพชร 20 เม็ด รวม 1.20 กะรัต หน้ากว้าง 1.0 คูณ 1.2 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 35,000 บาท ราคาน่ารัก แล้วก็ตัวของชิ้นงานนะครับ ต้นบอกเลยว่าเกินราคามากๆ ตัวเรือนนะครับ เขาดีไซน์แบบมาตรฐานทำเป็นลายดอกพิกุล ประดับเพชรขาวไฟดีข้างใน ตำหนิน้อยนะครับ ตัวเพชรเนี่ยตกเม็ดละ 6 ตังค์ ส่วนตัวทับทิมพม่านะครับ ที่ประดับเนี่ยจะเป็นทับทิมพม่าสตาร์ดิบนะครับ ซึ่งสีของเขาเนี่ยหวานละมุนน่ามองมากๆเลย ยิ่งได้ตัวเพชรนะครับ ที่ประดับทำเป็นกลีบดอกพิกุลแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าใส่ไปโอกาสใดๆ หรือใช้งานเมื่อไหร่ ก็ทำให้พี่ๆเนี่ยดูดีดูน่ามองครับ เวลาใส่ขึ้นหูนะครับ เทียบขนาดกับติ่งหู ก็จะได้หน้ากว้างประมาณนี้ เห็นไหมครับ กำลังสวยใส่ทำงานเนี่ยดูดีแน่นอน ถ้าพี่ๆชอบงานเรียบๆหรูๆนะครับ CF เลยครับ สร้อยคอเพชรลายพันพฤกษาประดับบุษราคัมนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 36.33 กรัม ประดับด้วยบุษราคัมบังกะจะเจียระไนรูปลูกแพรหรือว่าหยดน้ำนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร 84 เม็ดรวม 1.60 กะรัต ความยาวสร้อย 16 นิ้วราคาขายนะครับ 159,500 บาท คุ้มมากๆเลย เพราะว่าพี่ๆจะได้บุษราคัมบางกะจะนะครับ สีสวยๆเนี่ยหลายเม็ด รวมถึงตัวเรือนนะครับ ที่ดีไซน์ออกมาได้หวานแล้วก็ดูหรูมากๆเลย สร้อยเส้นนี้ ซื้อไว้นะครับ เวลาเรามีงานที่ต้องใส่นะครับ แบบงานใหญ่ๆเนี่ย ชิ้นนี้น่าจะทำให้พี่ๆนะครับ ดูโดดเด่นแล้วก็เพิ่มความมั่นใจได้ไม่น้อยเลยครับ ตัวชิ้นงานนะครับอยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือนตัวสายถูกออกแบบมานะครับทำเป็นลายพันพฤกษา แล้วก็ส่วนครึ่งหน้าเนี่ยจะประดับด้วยตัวของบุษราคัมนะฮะ แล้วก็ขับตัดกับตัวเพชร เพชรขาวไฟดี บุษราคัมจะเป็นสีเหลืองแกมน้ำตาล หรือว่าสีออกโทนน้ำโขงนะครับ สภาพของชิ้นงานนะครับก็คือสภาพดีครับ ตัวล็อกอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แล้วก็ตัวสายตัวเรือนไม่บุบบี้ ความสวยงามนะครับของตัวบุษราคัมเนี่ยทำให้ชิ้นงานชิ้นนี้เนี่ยดูโดดเด่นมากๆ ระดับความยาวของเขาก็เป็นระดับนะครับ เวลาใส่แล้วทำให้เห็นตัวรายละเอียดนะครับของสายสร้อยเนี่ยได้แบบชัดเจนเห็นไหมครับ บุษราคัมเนี่ยสวยจริงๆ แล้วก็งานของเขาเนี่ยหวานจริงๆเลย พี่ๆนะครับที่เป็นคนชอบงานบุษราคัมอยู่แล้วนะครับ หรือกำลังหาสายสร้อยเพชรไว้ใส่ออกงานนะครับ หรือไว้ใช้ออกงานสำคัญๆใดๆก็แล้วแต่ เส้นนี้นะครับน่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งราคาไม่สูงจนเกินไป CF เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมานะครับ ต้นกับนิกจะ หาของสวยๆ ราคาดีๆนะครับ มาให้กับพี่ๆได้เป็นเจ้าของกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกับการอัปเดตของสวยๆแบบนี้ในวันพรุ่งนี้ช่วงภาคบ่ายแล้วพบกันครับ บ๊ายบาย